1 2 3สวัสดีนะครับอันยองอาเซโยนิเฮาสลามมาเลกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะสไตล์หมอฤทธิ์ผ่าดาว นะครับแม่นอยู่แล้ว <laughs> ขอให้คุณเอาวันเดือนปีเวลาเกิดจริงของคุณมาดูเถอะ นะอย่าไปเอาของใครเข้ามาให้มาดู นะครับแล้วมันจะตรงไหมใช่ไหม ในวันพฤหัสบดีที่ 23 เมษายน 2563 นะครับ ขึ้น 2 ค่ำเดือน 6 ปีชวด วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับในบางวันถึงแม้ว่า ให้ทำการมงคลได้แต่หาฤกษ์ไม่ได้ก็มี นะครับเพราะว่าคำนวณมาแล้วมันก็ไม่ได้มี ช่วงเวลาที่ดีนะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย นะครับเวลาอัพคลิปอะไรไปก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีเลยนะในดวงชะตา นะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะมีปรากฏการณ์เยอะแยะ มากมายเดี๋ยวค่อยมา พูดให้ฟัง นะ โอเคนะครับมาถึงดู ความฝันกันก่อน ความฝันในขึ้นสองค่ำ นะครับความฝันในขึ้นสองค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่ควรไปใส่ใจอะไรนะ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษานะครับ ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดี มีทุกข์ นะครับ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะเพราะฉะนั้นก็ทาไปได้เลย นะครับน้ำมันพงน้ำมันพายอะไรก็จัดให้เต็มที่ไปเลย นะทาแป้ง มองเล่ยะ <laughs> นะครับ โอเคมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำในวันกันนี้กันก่อนเลย เซียมซีวันนี้ได้ใบที่82นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ราบรื่น คิดทำสิ่งใดก็จะสำเร็จสมหวังไปสักทุกเรื่อง นะครับสิ่งที่คาดหวังนะท่านก็จะสมหวังประสบผลความสำเร็จ ความรักของท่านอยู่ในช่วงที่มีความสุข happy ending ธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้นะครับจะประสบความสำเร็จราบรื่นโดยดี นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำอะไรโดยความไม่ประมาทแล้วก็ รู้จักประมาณตนไว้ด้วยนะครับ ในด้าน การงานของท่านจะสามารถหางานทำได้ตามที่ต้องการ นะคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีเยี่ยม ดีเลิศประเสริฐศรี ถ้าคุณจะ สอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ถือว่าดี นะครับดวงชะตาในวันนี้ให้ระมัดระวังของมีคม นะมีดบาดกระดาษบาดระวังในเรื่องสุขภาพ นะครับเงินทรัพย์สินคุณเก็บไว้ดีนะครับมันมีเกณฑ์จะสูญหาย บางทีคุณเดินทางไปไหนคุณไปวางเผลอวางไว้เนี่ยทรัพย์สินคุณจะ หายโดยไม่รู้ตัวนะครับต้องระวังไว้ด้วยใน เรื่องนี้นะประจำในวันนี้นะครับ โอเคในดวงชะตามาดูตามวันเกิดประจำในวันพฤหัสบดีนะครับผู้ที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ดาวเสาร์เป็นกาลกินีสัญจรไม่ดีแล้วก็ไม่ควรใส่สีดำนะครับดวงชะตาใครถ้าเสาร์เสียคุณห้ามใส่สีดำนะ ถ้าคุณใส่สีดำคุณจะทุกข์ไปตลอดปีตลอดชาติ นะครับทุกข์แล้วทุกข์อีก นะและห้ามไปงานศพ นะครับช่วงนี้คงไม่มีหรอกนะไม่มีใครอยากตายกัน นะ <laughs> ในดวงชะตานะครับโอเค อันนี้เสาร์คนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวัง คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดีคนที่เกิดในวันจันทร์คุณจะมีความมั่นคงเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดกน้ำหนักคุณจะขึ้นด้วย นะครับคนที่เกิดในวันอังคารคุณต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นได้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะคนที่เกิดในวันพุธกลางวันคุณจะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ นะครับได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดี คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถ นะครับวิชาการเพิ่มมากขึ้นสังคมคนรอบข้างเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีความรู้ นะแต่คุณก็อาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบไปบ้าง ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ คนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับระมัดระวังโรคลมทุกชนิด นะครับหรือโรคเวรโรคกรรม นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับทางแก้ทางสะเดาะเคราะห์ ของอาจารย์ก็คือการเดินเข้าโรงพยาบาล นะครับเดินออกประตูนี้ ออกประตูนั้น ก็ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์หรือใครจะไปขูดหินปูนช่วงนี้คงไม่มีร้านฝ่าฟันที่ไหนเปิดใช่ไหม ไม่มีที่ขูดก็ทำไง <laughs> เจาะเลือดบริจาคเลือดก็โอเค ตามสบายเลย นะครับเอาเลือดที่ไม่ดีออกไปนะ <laughs> มาถึงสีที่ควรเว้นนะครับสีม่วงนะสีม่วงวันนี้ไม่ดี สีที่ดีประจำวันสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเขียว สีขาวเป็นต้น นะครับสีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงแล้วก็สีเขียวถือว่าดี นะครับทิศที่เป็นมงคลประจำวันก็จะมีทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ นะเป็นทิศที่ดีประจำวันในวันนี้ นะครับนะสถานการณ์โควิดก็ ทุกคนก็รู้อยู่นะครับเตรียมป้องกันตัว นะเพราะฉะนั้นป้องกันโควิด -19 เนี่ยด้วย แอลกอฮอล์ล้างมือสุขภาพ มืออนามัย นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้ นะครับ ของอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์เนี่ยไปซื้อ ชุดเขาเรียกชุดอะไรชุดหมีใช่ไหม นะจะเอาไปให้ที่โรงพยาบาลเอาไปให้พยาบาลนะชุดหมีซื้อไปชุดหนึ่ง ก็เอาไปให้เขาบอก คุณคะชุดนี้ ใช้ไม่ได้ค่ะ <laughs> ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นี่ชุดหมีนะเขาบอกใช้ไม่ได้ อาจารย์บอกอันนี้ชุดหมีจริงๆขนปุยเลยนะมีหมวกให้ด้วย โอ้ย นะถอน มุกไปใช้ไม่ได้เลยนะมาปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้ นะครับในดวงชะตา ดาวพระจันทร์ดับ พระจันทร์ดับช่วงเวลา 9:12 น.นะครับพระจันทร์ดับช่วง 9 โมงไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นคุณควรระมัดระวังทำอะไรโดยความไม่ประมาททั้ง12ราศี ในช่วงระยะเวลานั้น นะครับ พอ 9:12 น.ผ่านไปแล้วสักระยะหนึ่งนะครับดาวพระจันทร์ก็ จะเริ่มมีแสงในตัวเองนิดนึง ในดวงชะตานะครับวันนี้ดาวอังคารก็ยังติดพิษสุนัขอยู่ก็ยังไม่ดี ต้องระมัดระวัง แล้วก็ดาวพระจันทร์ ทับ จันทร์ทับดาวพุธ นะครับ ช่วงเวลาเที่ยงคืน21นาที ต้นร้ายปลายดีนะมักจะมีลาภ มีมิตรมาหาสู่ นะครับ จันทร์ทับดาวพระอาทิตย์เวลา ตีสี่ 14 นาที นะครับมีคนมาสู่หานะหรือคุณอาจจะเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับมักจะไปค้างแรมนอกบ้าน ด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ทับ ดาวมฤตยูนะครับ เวลา 23:28 น.นะครับ มักจะพบกับคนแปลกหน้านะญาติมิตรนะครับที่จากกันไปนานแล้วเนี่ยจะมาสู่หา นะครับหรือคุณอาจจะได้ พบหรือพูดคุยกับคนแปลกๆก็ได้ นะครับจะมีเกณฑ์คนมาเยี่ยมนะหรือติดต่อมาหาคุณก็ได้ในช่วงระยะเวลานั้น นะก็ไประมัดระวังตัวกัน ด้วยเช่นกันนะครับคุณจะพบเจอกับคนแปลกๆนะ โอเค ในดวงชะตาประจำในวันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลย นะครับ คงครบแล้วใช่ครบแล้วชิมิ คงไม่ได้ลืมอะไรชิมิ <laughs> ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ Power Ranger นะมี <laughs> ดาว5ดวง ดวงชะตาของคุณในวันนี้ นะครับการงานจะมีแรงกดดันมีปัญหาอุปสรรค นะครับถึงแม้ว่าดาวเสาร์คุณเป็นเกษตรมั่นคงในเรื่องการงานก็จริง แต่มันก็จะมีเรื่องเสียหายในเรื่องการงานของคุณที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนการเงินของคุณ นะครับการเงินยังดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับเครดิตในเรื่องการเงินคุณผ่านอยู่แล้ว นะส่วนในเรื่องความรักนะครับคนโสดก็จะได้พบรักใหม่ๆเข้ามา ในดวงชะตาของคุณคนที่มีคู่ครองแล้วก็จะมีความสุขดี ในวันนี้นะครับ ไอจังเลยนะ โอเค ชาวราศี เมษวันนี้ฟ้าบ5เหรียญ นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยการเงินก็ต้องอย่าประมาทนะใช้จ่ายให้มันระมัดระวังนะครับในสิ่งที่จำเป็นไว้ดีที่สุด คุณก็อาจจะได้ 5,000 บาทก็ได้ใช่ไหม นะก็ขอให้คุณโชคดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภในด้านการงานของคุณในวันนี้ระมัดระวังนิดนึงคุณจะมีเรื่องผิดใจกับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาในด้านการงานกัน นะครับจนมองหน้ากันไม่ติด ส่วนในเรื่องการเงินให้รักษาเครดิตของคุณให้ดี นะครับคุณอาจจะติดเครดิต ยูโรอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ส่วนในเรื่องความรักคุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับคนที่มีครอบครัวแล้วความรักคุณก็จะมีความสุขดีขึ้น และคนรักคู่ครองก็จะช่วยเหลือส่งเสริมในด้าน การเงินให้คุณด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภวันนี้ได้ฟับ5ถ้วย ในดวงชะตาคุณจะมีโชคลาภร้อยอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เข้ามานะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเป็นความทุกข์ให้ปล่อยวางทิ้งไปดีที่สุด นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะการงานวันนี้ยังไงคุณก็ดี คุณจะได้รับการแบ่งสรรปันส่วนเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นต่างๆถ้าคุณติดต่ออะไรไว้ นะครับแต่ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยหนี้สินก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งมีเกณฑ์จะมีหนี้เพิ่มด้วยนะครับส่วนในด้านความรักนะคุณจะพบกับแสงสว่างพบกับสัจธรรมในชีวิตของคุณในด้านความรัก ชาวราศีเมถุนวันนี้ได้ฟับ The Magician นะครับในดวงชะตาคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถ สามารถทำงานอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎการงานของคุณงานเกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาพยาบาล นะการต้อนรับนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ถือว่าดีมีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ การเงินมีคนคอยช่วยเหลือเงินคุณอย่างลับๆนะคุณก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากมาย ส่วนในด้านความรักรู้สึกว่าหดหู่มีความเศร้าสูญเสียเกิดขึ้น ในด้านความรักของคุณนะ ชาวราศีกรกฎวันนี้ได้ฟับ8ไม้เท้านะครับ ในดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารอะไรซึ่งจะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลย นะครับก็รอรับการติดต่อในเรื่องการงานได้เลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์การงานของคุณในวันนี้จะประสบผลความสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับการเงินผิดหวัง มีเรื่องเสียเงินเสียเงินเสียทอง นะครับความรักก็ผิดหวังเศร้าเสียใจ ในดวงชะตานะชาวราศีสิงห์วันนี้ได้ฟ้า The Death ดวงชะตาคุณนะครับเขาเรียกว่ากรรมถึงตัวนะบางคนชะตาจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับคุณอาจจะสุขภาพร่างกายไม่ดีมีปัญหาโรคกระดูกนู่นนี่นั่น วันนี้คุณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนิดนึง นะครับแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรชะตาชีวิตคุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันในดวงชะตาการงานของคุณคุณอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆนะครับว่าร้านนี้เขาค้าขายกันอย่างไร นะร้านนี้ทำไมขายก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลยนะครับคุณก็อยากไปรู้สูตรนู่นนี่นั่น นะ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับการเงินของคุณเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่ง นะส่วนในด้านความรักไม่ค่อยโดดเด่น วันนี้ความรักธรรมดานะครับ ชาวราศีกันวันนี้ได้ฟ้าบ8ดาบ ดวงชะตาคุณมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายซึ่งรายล้อมคุณไปหมดเลย หนี้สินหนี้บัตรเครดิตหนี้นู่นนี่นี่นี่นั่น <laughs> ก็ต้องแก้ไขปัญหาไปทีละเรื่อง นะรวมพลังกันเลยนะครับไม่จ่ายค่าไฟ3เดือน นะเพื่อชาติ <laughs> บอกไปเลยเสนอไปเลย3เดือนได้ไหม3เดือนได้หรือเปล่า นะ <laughs> ไม่จ่ายโดนตัดไฟ ต่อมานะชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลนะครับการงานของคุณในวันนี้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งอะไรเล็กๆน้อยๆ นะครับการเงินคุณจะมีรายได้เข้ามาจากรายได้พิเศษนะครับจ็อบ คุณอาจจะไป ร้องเพลงเปิดหมวกนะครับหรืออาจจะไปทำธุรกิจรายได้เสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะนำ เงินนำทองให้กับคุณเยอะแยะเลยนะ ส่วนในด้านความรักนะครับคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมีแรงดึงดูด นะที่ดีในดวงชะตา ชาวราศีตุลวันนี้ได้ฟับ10ไม้เท้านะครับ วันนี้การงานคุณอาจจะเยอะนะก็ต้องบริหารจัดการงานของคุณให้ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกการงานของคุณวันนี้คุณจะสนุกสนานในการทำงานมีเกณฑ์การติดต่อพบปะเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น อะไรก็ว่าไป นะครับส่วนในเรื่องการเงินคุณไม่ได้ลำบากหรอกนะการเงินคุณมีเงินอยู่แล้วแหละ แต่ความรักคุณรู้สึกว่าคุณจะใช้ความคิดมากกว่าใช้อารมณ์ในด้านความรักของคุณนะ ชาวราศีพิจิกวันนี้ได้ฟับ The Moon นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะอารมณ์ลึกลับซับซ้อน นะครับมีคนพูดถึงกล่าวขานถึงบทคือนึกถึงคุณ นะในด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูในการทำงานวันนี้คุณจะประสบผลความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมคุณ ลักษณะผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือคุณเป็นคนที่รูปร่างท้วม ผิวสองสีขาวเหลือง นะครับรูปร่างดีภูมิฐานมีความสง่างาม ในดวงชะตาและให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศคุณจะประสบผลความสำเร็จ ในด้านการเงินคุณจะสมหวังนะครับมีโชคลาภเรื่องการเงินความรักให้ขอพรจากองค์พระพุทธรูป นะครับจะประสบผลความสำเร็จชาวราศีธนูวันนี้ได้ฟ้า ราชินีถือไม้เท้านะครับในดวงชะตาคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถ นะครับเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน นะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง นะครับถึงจะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรอย่างรวดเร็วเลย ชาวราศีมังกรนะครับให้คุณ เป็นอิสระในการทำงานถ้าคุณเป็นนายจ้างคุณจะต้องปล่อย นะครับต่างคนต่างเป็นอิสระ นะไม่ต้องไปยึดติดอย่าไปจี้อะไรมากมายนะไม่เป็นผลดี นะครับในเรื่องการงาน ส่วนการเงินเรามาระวังสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับหรือค้ากำไรเกินควรอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนในด้านความรักนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆนะความรักคุณชาวราศีมังกรวันนี้ได้ฟ้า Wheel of Fortune นะครับดวงชะตาคุณมีโอกาสที่จะถูก ลอตเตอรี่มีโชคลาภ วันนี้คุณซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับคุณมีโอกาสถูกรางวัลนะมีโชคลาภ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมนะครับในดวงชะตาการงานวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดีขึ้น บางคนรูปร่างน้ำหนักอาจจะขึ้น นะครับคุณอาจจะไปออกกำลังกาย นะครับลดน้ำหนักนะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ในด้านการเงินของคุณวันนี้การเงินไม่ค่อยดีนัก นะครับแต่ความรักมีความสุขนะชาวราศีกุม ราศีกุมวันนี้คุณได้ฟับหนึ่งดาบ ในดวงชะตามันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาอย่างรวดเร็ว จนไม่ทันตั้งตัวนะครับแต่คุณสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้น ได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นคือประสบการณ์ของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนการงานให้ระมัดระวังปาก นะดีก็ดี นะครับปากพาซวยก็มีเพราะฉะนั้นคุณระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่ง การเงินคุณจะได้เงิน นะครับง่ายๆ ความรัก นะความรักอาจจะมีความต่างกันนิดนึงนะครับในด้านอายุหรืออาชีพการงานก็แล้วแต่ นะครับแต่ความรักของคุณเนี่ยเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นต้องใช้ระยะเวลาในการดูใจกันนิดนึงนะครับ ชาวราศีมีนวันนี้ได้ฟ้า The High Priestess นะครับ วันนี้อารมณ์คุณจะขึ้นขึ้นลงลง นะครับออกแนวติ๊กติ๊ก นะก็ระมัดระวังการเป็นเมียน้อยด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะแต่ในวันนี้คุณก็จะมีเสน่ห์ในตัวเองนะครับชาวลัคนาราศีมีน โอเคนี่คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมในดวงชะตา ของทั้ง12ราศีสั้นๆนะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อแอดไลน์มาได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ